รายได้วิว ocean นะคะ เพราะอะไร book ไว้เนาะแล้วก็มองเห็นสนามกอล์ฟด้วย อยู่ชั้นสี่ค่ะ ตึกนี้มี ห้าชั้นนะคะ แต่ชั้นบนไม่อยู่หรอกค่ะ มันร้อน เพราะว่ามันเป็นตึก เรียกว่าเพดานมันอยู่โดนแดดพอดีเนาะ สู้ชั้นนี้แหละมีดีกว่ามีชั้นอื่น หนึ่งชั้นกั้นไว้เนาะกั้นความร้อนไว้แล้วก็แฟนก็ติดใจนะคะก็ บอกว่าไรจะจะค้างอีกคืนไหม อะไรก็ มันแพงอ่ะก็ไม่อยากอยู่หรอกแต่ว่าแฟนบอกว่า ฉันจะไปบุ๊ก ก็ต้องตกลงถ้าเราไม่ตกลงก็จะผิดใจกันอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะปีละครั้งค่ะ หนึ่งปีอะไรก็จะเบรกครั้งหนึ่งเบรกสั้นเบรกยาวก็แล้วแต่งานนะคะ เดี๋ยวอะไรจะ ออกไปทานข้าวข้างนอกก่อนแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้ว คนก็เริ่มทยอยออกจากกรีนแล้วค่ะ